โอเคครับมาวันนี้เนี่ยผมขอบ่นนะ <laughs> ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมใช้เวลาเตรียมข้อมูลเนี่ยนานมากนะครับแล้วก็เหนื่อยมากนะครับถามว่าทำไมเนาะปกติแล้วเนี่ยคือผมก็ไม่ได้นั่งคิดคอนเทนต์เองทั้งหมดนะครับมันก็จะให้คิดทุกวันเนี่ยไม่ไหวนะผมก็อาศัยนี่แหละที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับแนะนำหุ้นตัวนู้นแนะนำ topic นี้ผมก็ทยอยอ่านแล้วก็นำมาทำคลิปอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับใครที่สนใจ topic ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ไล่อ่านแล้วก็หยิบมาทำคลิปนี่แหละเนาะแต่ปกติแล้วเนี่ยหุ้นแต่ละตัวเนี่ยพอผมรู้ชื่อไป search อุตสาหกรรมนะครับดูประเภทของธุรกิจดู business model เนี่ยเราก็ที่จะพอเข้าใจแล้วว่าแบบเอ้ยหุ้นแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีข้อเสียประมาณนี้นะครับข้อดีประมาณนี้พอดูงบการเงินแป๊บเดียวเนี่ยก็พอที่จะมาทำคลิปได้แล้วนะครับเนาะแต่ไอ้ Netflix เนี่ยประเด็นเนี่ยคือไอ้แต่ละอย่างที่ผมคิดออกมาที่น่าจะเป็นข้อเสียเนี่ยจริงๆแล้วอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้มันควรที่จะเป็นข้อเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม list มาปุ๊บไปหาข้อมูลมา back นะครับผิดหมดเลยนะครับเนาะไอ้ภาพที่เราเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นข้อเสียลูกค้าน้อยอะไรพวกนี้ไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะครับในตอนนี้ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้หุ้นตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆที่จะหยิบมาพูดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมธรรมดาที่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว้าวมากเหมือนกับพวกอวกาศ เอ ไอ ควอนตัมอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเคสนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่กำลังจะลงทุนในพวกหุ้น tech สตาร์ทอัพหรือว่าพวกหุ้นสาย turnaround เนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจแล้วก็หวังว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ไปพอสมควรนะครับเนาะอ่ะมาก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมาดูไอ้หุ้น Netflix นะครับว่ามันกลับมา comeback ได้ยังไงเนาะจากหุ้นที่หลายๆคนเนี่ยเททิ้งไปวันนี้เนี่ยคนต่างชาตินะครับฝรั่งกลับมาถือกันเต็มเลยมันเป็นเพราะอะไรนะเราก็จะมาเข้าใจตัวธุรกิจของเขาแบบง่ายๆก่อนนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยง่ายมากเลยเนาะว่าเขาหาตังค์ยังไงนะครับง่ายๆเลยก็คือเขาก็ผลิตคอนเทนต์ออกมานะครับผลิตแพลตฟอร์มออกมานะครับก็คือไอ้ตัว Netflix เนี่ยแล้วก็ให้คนเนี่ยมาจ่ายตังค์เป็นรายเดือนนะครับก็เป็น subscribe อ่าโมเดลนะครับเช่นสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราอยากดูคอนเทนต์เขานะครับก็อาจจะซื้อเองก็ได้เดือนละเท่าไหร่อ่ะสามร้อย สี่ร้อย บาทนะครับหรือว่าคุณจะไปหารกับคนอื่นก็ได้ก็อาจจะเป็นอ่าแพ็กเกจห้าคนหารกันดูอะไรวันนี้นะครับก็เข้าใจง่ายๆก็คือจ่ายเงินเพื่อดูทีวีรายเดือนนะครับเข้าใจง่ายๆเลยแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะมาดูข้อดีข้อเสียของเขาได้นะครับอ่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มนะครับที่เรียกว่า แมง นะครับเนาะ M A A N G นะครับ แมงนะครับก็จะเป็นบริษัท top ไฟว์ นะครับที่เป็นสาย tech มาแรงนะครับที่เด็กจบใหม่หรือว่าคนทำงานเนี่ยก็จะอยากทำงานในกลุ่ม ห้า บริษัทนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีชื่อมีประสบการณ์ที่ผ่านบริษัทไอ้แมง ห้า บริษัทนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยหางานถัดไปเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับมีโปรไฟล์ที่ดีขึ้น ซึ่งไอ้แมงเนี่ย M A A N G เนี่ย Netflix นะครับก็คือตัวที่ สี่ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย Netflix เนี่ยอาจจะไม่ได้เจ๋งแค่ในตัวของคอนเทนต์ไม่ได้ดังแค่ตัวของแพลตฟอร์มนะครับ แต่ว่าในมุมของการทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็น top top ของโลกด้วยเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้เป็น fun fact เฉยๆนะครับเล่าให้เห็นภาพว่าบริษัทนี้เนี่ยก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆในยุคนี้นะครับเนาะอ่ะมา นะครับ ข้อดีข้อแรกก่อนเลยเราจะเปลี่ยนบ้างนะครับ ไม่ลองเริ่มที่งบการเงินบ้าง เอาในเรื่องของตัวธุรกิจของเขานะครับ ข้อดีข้อแรกของ Netflix เนี่ยคือ Subscriber ครับ อ่าไอตัวธุรกิจแบบนี้เนี่ยหัวใจสำคัญเลยเนี่ยคือตัว subscriber นะครับว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจของเขามีคนที่จ่ายเงินให้เขาแต่ละเดือนเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจำได้เนี่ยสมัยก่อนครับ Netflix เนี่ยมันเป็นบริษัทสตาร์ทอัพมาแรงนะครับซึ่ง nature ของบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยก็คือ เน้นหา user ก่อนนะครับเน้นหาลูกค้าก่อนนะครับอาจจะยังไม่มีรายได้ไม่มีกำไรเนี่ยไม่เป็นไรนะครับขอแค่ให้มี user ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หุ้นเนี่ยเมื่อก่อนที่มันอาจจะต้องมีกำไรก่อนนะครับประเมินราคาจาก พี อี ประเมินราคาจากปันผลเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้กับหุ้นสมัยใหม่หลายๆตัวนะครับที่เป็นฝั่งสตาร์ทอัพเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเขาไม่ได้มีกำไรไงซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ประเมินมูลค่าจากหุ้น Netflix เนี่ยที่ตัว subscriber นะครับเช่นสมัยก่อนเนี่ยเปิดมา Netflix อาจจะมีคน subscribe เนี่ย หนึ่งแสน คนนะครับเนาะโอ้โหธุรกิจมีลูกค้า หนึ่งแสน คนเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับปีต่อมาเนี่ยกลายเป็น สองแสน คนนะครับอันนี้คือเยอะมากๆนะครับก็คือลูกค้าเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าปีต่อมาจาก สองแสน เป็นหนึ่งล้านคนนะครับเนาะเพิ่มมาห้าเท่านะครับแบบนี้หุ้นก็ปรับตัวขึ้นเร็วมากนะครับเพราะทุกคนเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเฮ้ย user เยอะขนาดนี้เนี่ยรายได้มันก็น่าจะเยอะตามในอนาคตเนี่ยถ้า Netflix ยังมีลูกค้าเพิ่มนะครับฟังดีๆนะครับถ้า Netflix มีอัตราที่เพิ่มขึ้นของลูกค้าเนี่ยไวในระดับนี้เนี่ย หุ้นเนี่ยน่าจะมีอ่าเขาเรียกว่าอนาคตที่สดใสมากๆเลยนะครับเนาะปีนี้เพิ่มห้าเท่าปีต่อไปขอเพิ่มอีกห้าเท่าได้ไหมปรากฏว่า Netflix เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเนาะก็จากหนึ่งล้านนะครับโตเป็นสองล้านโตเป็นห้าล้านโตเป็นสิบล้านนะครับทำได้แต่นะครับถ้าเกิดคุณดูตัวเลขดีๆเนี่ยมันจะเริ่มเห็น ความเหนื่อยของ Netflix นะครับสมัยก่อนเนี่ยลูกค้ามี หนึ่งแสน คนโตมาเป็นหนึ่งล้านคนเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าพอทำได้ไงเพราะว่าในโลกเราเนี่ยประชากรมันก็มีค่อนข้างเยอะถูกไหมครับเนาะจากหนึ่งล้านโตมาเป็นสิบล้านเนี่ยสิบเท่าเท่ากันนะครับเนาะก็คือตอนแรก หนึ่งแสน เป็นหนึ่งล้านก็โตสิบเท่าใช่ไหมครับหนึ่งล้านโตมาเป็นสิบล้านก็โตสิบเท่านะครับเนาะอัตราการเติบโตเท่าเดิมนะครับเนาะทำได้ไหมนะครับ ก็ทำได้อยู่แต่ก็โอ้เริ่มเหนื่อยแล้วจากสิบล้านเป็นร้อยล้านล่ะโอ้โหอันนี้มันคนละเรื่องกับตอนแรกๆเลยถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหุ้นของคุณเนี่ยอาศัยการเติบโตเนี่ยจากเฉพาะตัว user อย่างเดียวนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่เหนื่อยมากๆนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่ตรงนึงจริงๆนะครับประมาณสักปี สองพันยี่สิบสอง ประมาณนี้ที่ไอตัวอัตราการเติบโต subscriber ของ Netflix เนี่ยมันลดลงไปจริงๆนะครับถามว่าภาพที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับคือ subscriber ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแค่มันอาจจะไม่ได้เพิ่มว้าวๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่แค่เพิ่มน้อยลงหุ้นเนี่ยราคาลดลงแบบต่อเนื่องเลยครับถามว่าทำไมนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าคนเนี่ยให้ความคาดหวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ย Netflix เนี่ยก็ต้องเติบโต ได้มากกว่าหรือเท่ากับปีที่แล้วนี่แหละ แต่พอในความเป็นจริงเนี่ยมันก็อาจจะทำไม่ได้มากขนาดนั้น หุ้นเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยมันควรที่จะอยู่ในข้อเสียถูกไหมนะครับ อันนี้เนี่ยคือข้อดีข้อแรกเลยที่มันหักปากกาผมนะครับ เพราะว่าพอเราลองมาดูเนี่ย อันนี้จะเป็นภาพภูเขานะครับ ว่าแบบเอ้ย อัตราการเติบโตหรือว่าจำนวน subscriber ของ Netflix เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไอ้ปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยมันอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็คือมันเริ่มไม่โตแล้ว แต่ปรากฏว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมันกลับมาโตใหม่นะครับคำถามคือ อะไรที่ทำให้เขากลับมาโตได้นะครับเนาะไอเมื่อประมาณสักปี สอง ปีที่แล้วเนี่ย Netflix นะครับได้ออกแคมเปญมาใหม่หรือว่าออกแพ็กเกจออกมาใหม่นะครับก็คือเป็นแพ็กเกจที่เกี่ยวกับ ads นะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปเนี่ยเมื่อก่อนคุณอาจจะต้องจ่าย Netflix สัก สี่ร้อย บาทนะครับเนาะ Netflix ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่ามันอาจจะแพงไปนะครับบางคนอาจจะไม่อยากจ่ายตังค์มากขนาดนั้นนะเขาก็เลยเสนอมาว่าเอ้ย งั้นคุณเอาแพ็กเกจราคาถูกไปไหมราคาเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะต้องจ่าย สี่ร้อย วันเนี้ยคุณจ่ายเราแค่ร้อยเดียวพอนะครับแต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องยอมทนดูโฆษณาเราไปด้วยนะครับสักอ่าสิบห้าวิสามสิบวิสี่สิบห้าวินะครับเนาะถ้าเกิดว่าคุณยอมได้คุณก็จะได้แพ็กเกจราคาถูกไปนะครับซึ่งผลที่ออกมาก็คือคนเนี่ยยอมนะครับเนาะจากที่เราเนี่ยไม่ยอมซื้อ Netflix อาจจะไปดูเถื่อนหรือว่าไปดู YouTube ฟรีเอาก็ได้นะครับเนาะกลายเป็นว่าคนเนี่ยเปิดใจนะครับลองสมัครแพ็กเกจราคาถูกมากขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้แหละทำให้ Subscriber ของ Netflix เนี่ยกลับมาพุ่งขึ้นอีกครั้งนะครับแล้วเราลองมาดูราคาหุ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเห็นไหม Subscriber โตช้าลงหุ้นดิ่งนะครับแต่พอไอ้ตัว Netflix เนี่ยมันประกาศแคมเปญนี้ออกมาคนกลับมาสมัครมากขึ้นหุ้นพุ่งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่อง Subscriber เนี่ยสำคัญมากๆสำหรับหุ้นอย่าง Netflix หรือถ้าเกิดว่าคุณไปดูพวกหุ้นตัวอื่นอย่างเช่นพวกอะไรอ่ะ Disney Plus หรือว่าธุรกิจอ่า telecom นะครับเช่นพวก เอ เอส ดี แท็ก อะไรพวกเนี้ยไอ้จำนวน Subscriber เนี่ยก็มีผลมากๆเหมือนกันสำหรับอุตสาหกรรมนี้นะครับเนาะอันนี้คือข้อดีข้อแรกของ Netflix ก็คือ Subscriber ของเขาเนี่ยกลับมาเติบโตแล้วนะครับเนาะอ่ะข้อที่ข้อดีข้อที่สองนะครับของ Netflix ก็คือเงินสดมันเหลือครับ อ่าอันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจที่จะเอาไว้เป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับแต่พอไปหาข้อมูลเนี่ยก็หักปากกาผมอีกแล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่าบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยคุณยังไม่ต้องสนใจก็ได้ว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีกำไรไหมมีเงินสดที่ผลิตได้มากขึ้นในแต่ละปีไหมนะครับขอแค่มีลูกค้าก่อนเนี่ยนักลงทุนก็เริ่มที่จะ happy แล้วแต่คุณต้องระวังนะครับว่าการที่บริษัทของคุณเนี่ยไม่มีกำไรไม่ได้มีเงินสดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแปลว่าบริษัทของคุณเนี่ยกำลังค่อยๆตายลงไปช้าๆนะครับเนาะในภาษาพวกนักลงทุนสตาร์ทอัพเนี่ยเขาจะเรียกว่า burn rate นะครับแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าผมให้เงินคุณไปหนึ่งล้านเนี่ยคุณจะอยู่ได้กี่เดือนโดยที่ไม่มีกำไรโดยที่ไม่มีเงินเข้ามาในบริษัทนะครับเช่นบริษัทของผมเนี่ยได้เงินของคุณมาหนึ่งร้อยล้านนะครับด้วยเงินเท่านี้ผมจะเอาไปลงทุนในการตลาดนะครับไปพัฒนาซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ยเราจะอยู่ได้ประมาณสักสิบสองเดือนนะครับเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าพ้นสิบสองเดือนไปแล้ว บริษัทของคุณเนี่ยยังไม่สามารถทำกำไรได้ ยังไม่ผลิตเงินสดออกมาได้เนี่ยคุณก็จะ game over นะครับเนาะถามว่าทำไมนะครับลูกค้าเนี่ยอาจจะพอรับได้นะครับที่โปรโมชั่นของคุณเนี่ยเริ่มหายไปนะครับแต่พนักงานบริษัทของคุณเนี่ยทนไม่ได้นะครับที่ทำงานแล้วจะไม่ได้เงินเดือนนะครับทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยเขาก็จะมีบิลที่ต้องจ่ายไปเรื่อยๆถูกไหมครับเนาะถ้าเกิดบริษัทของคุณเนี่ยเงินสดหมดแล้วคุณไม่สามารถหาแหล่งเงินทุนได้เพิ่มเติมเนี่ย ก็คือจบนะครับที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่า game over เลิกลากันไปก็ถือว่าตายไปนะครับซึ่งการหาเงินทุนเนี่ยง่ายๆก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับอันแรกเนี่ยก็คือ debt injection นะครับก็คืออาจจะไปกู้นักลงทุนหรือว่ากู้แบงก์มานะครับซึ่งบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยส่วนใหญ่แบงค์ไม่ปล่อยกู้อยู่แล้วนะครับเพราะมันเสี่ยงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากนักลงทุนหรือว่า วี ซี Angel Investor พวกนี้ก็จะเป็น Equity ไปนะครับเนาะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาก็คาดหวังแหละว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันจะเติบโตได้ในอนาคตแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทยังไม่มีกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็อาจจะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ Netflix เนี่ยสมัยก่อนก็เป็นภาพอย่างนั้นอ่ะผมขึ้นกล่องนี้ให้นะครับเนาะกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่บอกว่าเงินในแต่ละปีเนี่ยเขาทำงานไปแล้วเนี่ยมีเงินเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับเนาะซึ่ง step เนี่ยก็คือขั้นแรกมีลูกค้าก่อนมีลูกค้ามีรายได้มีรายได้มีกำไรมีกำไรมีเงินสดนะครับเนาะซึ่งบางบริษัทเนี่ยมีรายได้ก็อาจจะไม่มีกำไรก็ได้ถูกไหมครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกำไรเนี่ยก็อาจจะแปลว่าคุณยังไม่ได้มีเงินสดก็ได้นะครับเช่นสมมติว่าผมขายของมีกำไร หนึ่งพัน บาทแต่ว่าผมเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยติดตังผมได้สามปีเลยค่อยมาจ่ายตังผมที่หลังก็ได้แบบเนี้ยผมขายของได้ผมมีกำไรแต่ผมไม่มีเงินสดถูกไหมครับพนักงานเนี่ยมาขอเงินเดือนผมอาจจะไม่มีตังจ่ายเขาก็ได้ทั้งๆที่บริษัทเราเนี่ยกำลังเติบโตเห็นไหมครับนะอ่ะซึ่ง Netflix เนี่ยสมัยก่อนมันก็ไม่มีเงินสดจริงๆนะครับเงินมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆแต่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยปรากฏว่าเงินสดของมันเนี่ยเหลือมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณลองดูจากไอ้เลข ซี เอฟ โอ ก็ได้ Cash Flow from Operating นะครับก็คือทำงานมาแล้วเนี่ยทำงาน operate เนาะ operate แปลว่าทำงานทำงานมาแล้วเนี่ยมี cash flow หรือว่ามีเงินสดเข้ามาบ้างไหมสมัยก่อนเนี่ยติดลบนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นบวกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแปลว่าในหนึ่งปีเนี่ยเขาทำงานไปแล้วมีรายได้มีกำไรแล้วก็มีเงินสดเพิ่มมากขึ้นเลี้ยงพนักงานตัวเองได้แล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อได้ด้วยนะครับเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะมาลองดูทีหลังนะครับว่ามันเอาไปทำอะไรกันนะครับเนาะไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันว่าทำไมหุ้น Netflix เนี่ยถึงขึ้นมาเยอะมากๆในช่วงสองปีให้หลังนี้นะครับเนาะอันนี้เนี่ยคือข้อดีข้อที่สองก็คือ cash flow ของมันเนี่ยเริ่มเป็นบวกแล้วถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเนี่ยไปลงทุนในหุ้น สตาร์ทอัพตัวอื่นหรือว่า tech ล้ำๆเนี่ยก็ระวังเรื่อง cash flow ไว้ด้วยนะครับว่าสินค้าของคุณเนี่ยเจ๋งจริงแต่ว่าเงินคุณเนี่ยเพียงพอให้บริษัทเนี่ยสามารถอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เขาพอที่จะคืนทุนเลี้ยงตัวเองได้หรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ระวังนะเรื่อง cash flow นะครับเนาะข้อดีข้อที่สามของหุ้น Netflix นะครับก็คือเรื่องของ margin นะครับ อ่าเราจะเริ่มเข้างบการเงินเรื่อยๆนะครับอ่ะเราลองมาดูงบกำไรขาดทุนของ Netflix นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สนใจมากในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันแข่งขันโหดมากๆนะครับ คู่แข่งแต่ละตัวของ Netflix คือใครครับอ่าตัวของ Disney Plus นะครับ เอช บี โอ นะครับเนาะหรือว่าพวก YouTube TikTok เนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งนะครับ เพราะว่าเป็นให้บริการสื่อเหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่า business model เขาไม่เหมือนกันเนี่ย แต่สำหรับผมเนี่ยก็คือคนแทนที่อาจจะเลือกดู YouTube เนี่ยอาจจะไปดู Netflix แทน เปลี่ยนใจจาก Netflix มาเล่น TikTok แทนก็ได้ ผมก็มองว่ามันก็เป็นคู่แข่งกันไกลๆนะครับ ซึ่งการที่คู่แข่งของเขาเนี่ยเจ้าใหญ่แล้วก็เยอะขนาดนี้เนี่ยมันทำให้การที่บริษัทเนี่ยจะมาปรับราคาขึ้น หรือว่าจะมาหาอัตรากำไรหรือที่เรียกว่า margin เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำได้ยากนะครับเนาะลองยกตัวอย่างเป็น Walmart ก็ได้นะครับ Walmart เนี่ยเป็นห้างขายของนะครับสร้างห้างขายของนะครับอัตรากำไรเนี่ยประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยพวก Target Costco พวกเนี้ยมันก็ประมาณนี้นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่า business model คล้ายๆกันนะครับมันก็จะต่างกันมากไม่ค่อยได้นะครับเนาะซึ่ง Netflix เนี่ยมันก็เหมือนกันเลยนะครับมันจะปรับขึ้นมากเนี่ยก็คงไม่ได้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถามว่าจริงไหมก็จริงนะครับอัตรากำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะแต่สิ่งที่น่าแปลกใจเนี่ยคือตอนหลังนะครับเนาะอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มปรับเป็น สิบ ปลายๆแล้วและล่าสุดเนี่ยแค่สามไตรมาสในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอัตรากำไรสุดท้ายเนี่ยนะครับตัว net profit margin เนี่ยขยับมาเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยโตขึ้นมาเกือบ สาม เท่านะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับดอกจันตัวโตเลยว่ารายได้โตขึ้น สาม เท่าเนี่ยยังไม่เจ๋งเท่าไอตัว net profit margin เนี่ยโตขึ้น สาม เท่านะครับเนาะเพราะว่า สมมุติวันนี้เนี่ยคุณมีรายได้ หนึ่ง ล้านบาทนะครับกำไรคุณอาจจะมีสัก สิบ ล้านนะครับต่อให้ธุรกิจของคุณเนี่ยโตขึ้นนะครับรายได้โตเป็นร้อยล้านเนี่ย ไอตัวกำไรของคุณเนี่ยก็คงประมาณเดิมนะครับเนาะก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะแต่วันนี้เนี่ย Netflix กำลังโชว์อะไรให้เราดูนะครับนอกจากรายได้ของเขาที่โตเนี่ยอัตรากำไรของเขาเนี่ยมันโตขึ้นมาด้วยนะครับโตสามเท่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เงินของเขาเนี่ยเหลือเอาไปทำอะไรมากขึ้นอาจจะไปจ้างพนักงานเก่งมากขึ้นก็ได้จ้างพนักงานตัดกำลังคู่แข่งก็ได้นะครับหรือไปซื้อบริษัทคู่แข่งก็ได้หรือว่ามาทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังนะครับว่าทำไมเขาเอาเงินไปใช้อะไรนะครับหุ้นมันถึงขึ้นนะครับอันนี้สำคัญมากจริงๆนะแต่ว่าเรามาดูข้อดีเขาให้ครบกันก่อนนะครับข้อดีข้อที่สี่ของหุ้น Netflix เนี่ยก็คือเรื่องของ repurchase stock ครับ อ่าผมย่อเป็น repo นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่เราเกริ่นไว้เลยนะครับว่าเงินสดเขาเริ่มเหลือแล้วทั้งตัวเงินสดเองแล้วก็ตัวกำไรเขาเนี่ยเริ่มเหลือนะครับถามว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรนะครับอ่ะเราลองวนมาดูกล่องนี้นะครับเนาะกล่องนี้เนี่ยสามบรรทัดล่างสุดเนี่ยคือตัวหัวใจสำคัญนะครับเวลาเราจะดูว่าบริษัทเนี่ยมันจะเติบโตไหมเนี่ยเราดูที่สามตัวล่างสุดด้วยนะครับเนาะมันจะโชว์ว่าในหนึ่งปีเนี่ยเขาเอาเงินสดที่เหลือ เอากำไรที่เหลือเนี่ยไปทำอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมี สาม อีเวนต์หลักๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือซ่อมบ้าน ซ่อมตึก สร้างตึกใหม่ สร้างโรงงาน สร้างออฟฟิศนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย Netflix ก็ไม่ค่อยมีตังค์มากนะ ก็จะอย่างเงี้ยแหละ ซ่อมบ้านก็แก๊กสร้างออฟฟิศใหม่นิดหน่อยนะครับ เงินก็จะมาโผล่แค่ตรงนี้เนาะ อ่ะ สมมติว่าเขาไม่ทำล่ะ เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือการซื้อหุ้นคืนนะครับเนาะ ซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าธุรกิจคุณดี แล้วก็คุณซื้อหุ้นคืนเนี่ย หุ้นมันก็จะพุ่งไป ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีตังค์นะครับ ก็ซื้อไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณสังเกตตอนหลังเนี่ยเห็นไหม อยู่ดีๆผมก็ไฮไลท์ขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับว่ามันโผล่ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเนาะ จากที่เขาไม่ซื้อหุ้นคืนเลย กลายเป็นซื้อหุ้นคืนปีละ หกพัน ล้านนะครับ ห้าพัน ล้าน ล้านในที่นี้คือล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถามว่าตัวนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับ มันมาจากการประกาศของ ซี อี โอ นะครับว่า เขาเนี่ยจะตั้งแพ็กเกจซื้อหุ้นคืนกลับเข้ามานะครับ ซึ่งงบของเขาเนี่ยก็ประมาณ สิบ billion นะครับ หรือว่าประมาณหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าซื้อเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว ถามว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญยังไงนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณลองไปย้อนดูราคาหุ้น Netflix ย้อนหลังเนี่ย คุณจะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันตกลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับเนาะ แล้วก็จะมีอยู่จุดนึงเนี่ยประมาณสักปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่หุ้นราคากลับขึ้นมาแบบไม่เคยแดงอีกเลยนะครับ ถามว่าทำไมอะอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปก็คือธุรกิจเขาเนี่ยดีขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเขาซื้อหุ้นคืน คุณสังเกตไหมว่ามันพอดีกันเลยนะ เขาประกาศซื้อหุ้นคืนตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หลังจากนั้นหุ้นก็ไม่เคยลงอีกเลยนะครับเนาะ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของ Netflix นะครับว่ามันเริ่มมีสัญญาณที่จะ อากลับมาซื้อหุ้นคืนบ้างแล้วนะครับ เอ้ย จะเรียกว่ากลับมาก็ไม่ถูก เรียกว่าเริ่มซื้อหุ้นคืนบ้างแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าธุรกิจเขายังดี แล้วก็ซื้อหุ้นคืนด้วย หุ้นก็จะขึ้นแรงมากๆนะครับเนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีรวมๆของ Netflix นะครับ อย่างที่บอกไปว่าข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะเป็นข้อเสียนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นข้อดีของ Netflix หมดแล้ว อ่ะ ถามว่าเฮ้ยพี่ อย่างนั้นเนี่ยมันจะยังมีข้อเสียอยู่ไหมในหุ้นแบบนี้เนี่ย ผมก็ไปตามหามาจนได้นะครับ อย่างที่บอกว่าหุ้นทุกตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียหมดแหละ อยู่ที่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันอาจจะหายากนิดนึงนะครับ ข้อเสียข้อแรกของ Netflix นะครับ คือคำว่า อาร์ ปู นะครับ อ่า เอ อาร์ พี ยู อาร์ ปู วันนี้เนี่ยขอใช้ keyword ยากๆนิดนึงนะครับเนาะ แต่ว่าสำคัญนะครับ เอ อาร์ พี ยู หรือว่า อาร์ ปู เนี่ยมันย่อมาจาก average revenue นะครับ ก็คือรายได้เฉลี่ยนะครับ per user นะครับเนาะ ก็คือเขากำลังจะสื่อว่าลูกค้าแต่ละคนของเขาเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยมีอ่ะหรือว่าอาจจะเป็นในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยมีรายได้ให้เขาเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะครับเนาะ ซึ่ง ตัวของ อาร์ พี ยู เนี่ยสำคัญมากๆสำหรับอุตสาหกรรมที่เน้น Subscriber เยอะนะครับ เช่น Netflix Disney Plus นะครับ หรือว่าบ้านเราอย่างเช่น เอ เอส ดี แท็ก อะไรพวกนี้ที่เป็นแบบลูกค้ารายเดือน ลูกค้าที่ใช้ลูกสินค้าเราอย่างสม่ำเสมอพวกนี้ไอตัวเลข อาร์ พี ยู เนี่ยคุณจะเจอบ่อยมาก แล้วก็สำคัญมากนะคะ อย่างที่บอกไปว่าในตัวของ Netflix เนี่ยมันมี Margin ที่เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะอย่างแรกเลยคือถามว่าอะไรนะครับ Netflix ที่เพิ่มขึ้นของไอไอตัว Margin ที่เพิ่มขึ้นของ Netflix เนี่ยอันนี้พูดผิดนะครับ ถามว่ามาจากอะไรนะครับ มาจาก สอง อย่างหลักๆอันแรกเนี่ยคือเขาบริหารค่าใช้จ่ายดีขึ้นนะครับอ่ะลองมาดูก้อนนี้ก่อนนะครับเนาะบริหารค่าใช้จ่ายดีขึ้น สมัยก่อนเนี่ยอาจจะจ่ายค่าการตลาดสัก สิบแปด บาท เดี๋ยวนี้เนี่ยเหลือจ่ายแค่ สิบเอ็ด บาทนะครับ จ่ายต้นทุนเนี่ยหกสิบ บาทเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเหลือแค่ สี่สิบ บาท บริหารงานดีขึ้น อย่างที่สองเนี่ยคือเขาสามารถขึ้นราคาแพ็กเกจได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยด้วยความที่คู่แข่งเยอะเนี่ยมันอาจจะขึ้นราคาค่อนข้างยาก แต่ว่า Netflix เนี่ยเท่าที่ผมไปย้อนดูมาเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ทยอยขึ้นราคาบริการของเขาเรื่อยๆนะครับเนาะก็ขึ้นกันมาได้นะแถมขึ้นมาแล้วเนี่ยลูกค้าก็โตขึ้นด้วย แปลว่าเขาก็พอที่จะมีความสามารถในการขึ้นราคาอยู่ บริหารดีขึ้นราคาได้ margin ก็เลยมากขึ้นนะครับ แต่พอเรามาลองดู อาร์ พี ยู เนี่ยถ้ามันเป็นความ make sense ใช่ไหมครับเนาะบริษัทเนี่ยขึ้นราคาได้ไอรายได้ต่อหัวจากลูกค้าเนี่ยมันก็ควรที่จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเนาะแต่พอเราลองมาดูกล่องนี้เนี่ยอันนี้ผมไปหามาให้นะครับ เลขที่โชว์เนี่ยมันโชว์อะไรครับ ในฝั่งของลูกค้าอเมริกานะครับเนาะไอ อาร์ พี ยู เนี่ยมันขึ้นจริงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยลูกค้าคนนึงเนี่ยจะจ่ายตังค์ให้ Netflix เนี่ยประมาณสัก สิบสาม ดอลลาร์ สิบสี่ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับเนาะตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบหก นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยคือสำคัญมากๆนะครับ อาร์ พี ยู สมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าอาจจะจ่ายให้คุณเดือนละ สิบ บาท เดือนนี้เนี่ยจ่ายมาเป็น ยี่สิบ แล้ว เพิ่มมาแค่ สิบ บาทต่อเดือนเนี่ยมันคือบริษัทคุณเนี่ยอาจจะรวยขึ้น สอง เท่าเลยนะครับเนาะตัวเลข อาร์ พี ยู เลยสำคัญนะครับ อันนี้เนี่ยเพิ่มมา สาม ดอลลาร์ต่อหัวนะ แล้วอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นฐานลูกค้าใหญ่ที่สุดของ Netflix นะครับนะลูกค้าของ Netflix เนี่ยก็จะมีหลายประเทศนะเขาบอกว่ามี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขี้โม้หรือเปล่านะ แต่ว่าอเมริกาเนี่ยคิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งโลกนะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมพี่จำตัวเลขได้เยอะจัง ก็กูเพิ่งจำมาก่อนขึ้นกล้องนะครับ <laughs> แซวขำๆนะครับเนาะอ่ะก็อันนี้เนี่ยมันก็โชว์เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีในฝั่งของอเมริกานะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูอีก สาม โซนที่เหลือเนี่ย พวกลาตินอเมริกาหรือว่าฝั่งเอเชียเนี่ย ปรากฏว่ามันลงหมดเลยนะครับ ทั้งๆที่เขาขึ้นราคาได้นะ แต่ว่า อาร์ พี ยู หรือว่ารายได้ต่อหัวเนี่ยมันลดลงหมดเลยนะครับเนาะตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่สำหรับธุรกิจที่เน้น subscriber นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มรายได้ต่อหัวไม่ได้เนี่ย คุณก็อาจจะต้องไปเน้นเรื่องของปริมาณ subscriber แทนข้อดีข้อแรกใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เนี่ย subscriber เนี่ยมันโตขึ้นก็จริง แต่คุณอย่าลืมนะว่าจำนวนคนบนโลกเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละ มันก็จะต้องกลับไปเจออีกอีลูปนึงอีกเหมือนเดิมนะครับว่าแบบเฮ้ยมันโตขึ้นเยอะมันก็จะมีช่วงที่หาลูกค้าใหม่ไม่ค่อยได้ แล้วถ้าเกิดว่ารายได้เขาเนี่ยต่อหัวมันโตยากรายได้ลูกค้าใหม่ก็หายากเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะกดดันราคาหุ้นของ Netflix ได้นะครับเนาะซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ใหม่อะไร มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แค่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคทองของ Netflix นะครับ แต่มันเคยผ่านยุคมืดไปแล้ว ซึ่งมันอาจจะกลับไปยุคนั้นอีกก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็คือความสำคัญของตัวเลข อาร์ พี ยู นะครับ อันนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆรู้จักไว้นะ เพราะว่าน่าจะได้เห็นอีกหลายๆคลิป หรือว่าเวลาเพื่อนๆไปเจอหุ้นตัวอื่นเนี่ย ก็มีโอกาสได้เจอตัวเลข อาร์ พี ยู มากเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะข้อเสียข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของ repurchase stock ครับอ่า repurchase stock เนี่ยเป็นข้อดีใช่ไหมครับ ข้อที่สี่นะอยู่ล่างสุดเลย ซึ่งมันก็มีข้อเสียเหมือนกัน อย่างที่บอกไปว่าไอ้เรื่องธุรกิจเนี่ย การที่มันดีขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหุ้นขึ้นจากส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าการซื้อหุ้นคืนด้วยเนี่ย อันนี้คุณต้องระวังนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เขาเลิกใช้นโยบายการซื้อหุ้นคืนแล้วเนี่ย หุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะแผ่วลงก็ได้นะครับเนาะ อ่ะ เราลองมาดูข่าวใหม่อีกรอบนะ ไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันบอกว่าเขาประกาศนะครับ ตั้งงบมาที่จะซื้อหุ้นคืนเนี่ยสิบ billion นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลองมาเทียบกับกล่องนี้เนี่ยว่าเขาซื้อหุ้นคืนไปเท่าไหร่แล้ว คุณจะเห็นว่าเขาใช้งบหมดแล้วนะครับเนาะเขาตั้งงบมา สิบ ล้านเอ๊ะสิบอ่าหมื่นล้านนะครับสิบ billion เนาะหมื่นล้าน ตอนนี้เนี่ยซื้อหุ้นคืนไปแล้วหมื่นล้านจบแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาต่อแคมเปญนี้นะครับ อย่างเช่นปีนี้ประกาศมาแล้วว่าจะซื้อหุ้นคืนอีก ก็จบนะครับเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูคลิปผมอยู่เนี่ยอาจจะประกาศไปแล้วก็ได้นะครับเนาะก็ก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ประกาศเนี่ยภาพของหุ้น Netflix เนี่ยอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับ ถามว่ามันหุ้นจะขึ้นไหมเนี่ย ผมว่านะครับก็คงขึ้นเพราะว่าตัวพื้นฐานธุรกิจเขาเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบถล่มทลายเหมือนปีที่ผ่านๆมา เพราะว่าไอปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจดีขึ้นบวกกับซื้อหุ้นคืนด้วย มันก็เลยขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะอ่ะแล้วก็ข้อเสียข้อที่ สาม ของหุ้น Netflix นะครับก็คือการเป็น Content Base ครับอ่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยมันอาจจะมี cycle นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเคยบอกในพวกคลิปหุ้นเก่าๆนะครับหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะอ่ะลองมา recap ก็ได้เนาะหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมีความเป็น cycle นะครับจะเป็นช่วงก่อสร้างตัวแรก ๆนะครับลูกค้าไม่เยอะหลังๆเนี่ยพอตลาดเริ่มติดเนี่ยมันก็จะขึ้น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 มาเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ หรือว่าไม่มีสินค้าอะไรใหม่ๆ มาดึงดูดลูกค้ามากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงขาลงของเขานะครับเนาะซึ่งมันก็อาจจะมีบางธุรกิจเหมือนกันนะครับที่ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยธุรกิจของเขาเนี่ยยิ่งได้ประโยชน์นะครับผมยกตัวอย่าง สี่ ตัวนี้เลยนะครับ Microsoft Apple Amazon แล้วก็ Google นะครับสี่ตัวนี้เนี่ยมันมีอุตสาหกรรมหนึ่งที่เขาทำเหมือนกันนะครับก็คืออุตสาหกรรม Cloud หรือว่า Data Center นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยความสำคัญของของมันคืออะไรครับลูกค้าของเขาเนี่ยยิ่งทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยฐานข้อมูลที่เขาเก็บลงไปเนี่ยมันก็ยิ่งมากขึ้นอ่ะผมลองถามเพื่อนๆวันนี้ก็ได้คุณเคยไปนั่งไล่ลบรูปในโทรศัพท์คุณบ้างไหมนะครับก็อาจจะเคยนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ย ข้อมูลที่คุณเก็บเนี่ยมันก็มากขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมซึ่งการที่ข้อมูลมันมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะอยากเปลี่ยนใจที่จะไปใช้เจ้าอื่น หรือว่าจะเลิกใช้เนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งฐานข้อมูลที่มันเยอะขึ้นเนี่ยไอ้พวกบริษัทพวกนี้เนี่ยมันก็หาเรื่องขึ้นราคาได้ง่ายนะครับเช่นสมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะเก็บข้อมูลใน Drive นะครับใน Google Drive เนี่ยแค่ ห้า กิกเดี๋ยวนี้เนี่ยข้อมูลเริ่มเยอะไม่พอแล้วนะครับเริ่มมารับงานเยอะอะไรเงี้ยอาจจะต้องการเป็นสิบกิกอ่าเขาก็อาจจะขึ้นราคาผมได้ พวกนี้มันเป็นธุรกิจที่ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยยิ่งเป็นข้อดีกับอุตสาหกรรมเขา แต่ว่า Netflix เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่นะครับเนาะเพราะว่าอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยมันเน้นคอนเทนต์นะครับวันนี้เนี่ยคนยอมซื้อยอมเป็น subscriber เพราะว่าอะไรครับรายการดี อันนี้ง่ายๆเลย simple เลย รายการดี รายการสนุกกูก็ยอมจ่ายตังค์นะครับแต่ถามว่าวันนี้สนุกมันจะบอกได้ไหมว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะยังสนุกอยู่อันนี้ก็บอกได้ยากถูกไหมครับเนาะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้พวกอุตสาหกรรมสื่อพวกนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ไอ พี นะครับเนาะ Intellectual Property เลยว่าวันนี้นะครับเนาะมันจะแปลว่าพวกลิขสิทธิ์นะครับหรือว่าสิ่งที่เขาสร้างมานานแล้วนะครับเช่นพวก Marvel Iron Man Mickey Mouse อะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกนี้มันสามารถเอามาขายเอามาย้อมแมวทำเรื่องใหม่ๆทำซีรีส์ใหม่ๆขายได้เรื่อยๆนะครับซึ่ง Netflix เนี่ยก็มาโชว์ให้เห็นนะครับว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ากูเนี่ยจะเป็นบริษัทกลับมาเกิดใหม่นะครับเนาะไม่มี ไอ พี เหมือน Disney ไม่ได้กินบุญเก่าเหมือน Marvel อาจจะสมมติการ์ตูนก็อาจจะเป็นพวก Mario โปเกมอนอะไรพวกนี้นะครับไม่มีนะครับแต่ก็สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้ใช่ไหมครับเนาะแปลว่าธุรกิจนี้เนี่ยม้าใหม่เนี่ยหรือว่าม้าคนที่มาใหม่ๆเนี่ยก็สามารถรุ่งเรืองได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถขยี้ผู้เล่นเดิมๆได้เหมือนกันนะครับวันนี้ Netflix โชว์แล้ว แต่มันก็หมายความว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีใครสักคนเนี่ยมาสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็มาถล่ม Netflix ได้เหมือนกัน ที่สำคัญเนี่ยทีมงาน Creative Netflix เนี่ยทำงานหนักมากนะครับใครที่เป็นพนักงาน Netflix แล้วติดตามช่องผมอยู่เนี่ยผมก็เป็นกำลังใจนะครับเข้าใจเลยว่าคุณเนี่ยทำงานหนักจริงๆนะกว่าที่คุณจะผลิตคอนเทนต์อะไรออกมาได้ให้มันสนุกเนี่ยมันยากนะครับวันนี้เนี่ยคุณทำได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า สามสิบ ปีข้างหน้าที่เปลี่ยนพนักงานใหม่ไปแล้วเนี่ย Netflix จะยังคงความสนุกตรงนี้ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วเนี่ยคุณเกิดช้ำนะครับคอนเทนต์คุณเริ่มจำเจ คนเริ่มเบื่อนะครับวันนั้นเนี่ยคนอาจจะเลิกติดตามคุณเลิกจ่ายเงินให้คุณแล้วก็ได้ แล้วอาจจะไปหาคู่แข่งใหม่ๆก็ได้นะครับเนาะอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อเสียที่สำคัญสำหรับธุรกิจ Netflix นะครับอย่างที่บอกไว้ว่า คลิปที่ผมทำเนี่ยอาจจะไม่สามารถพูดข้อดีข้อเสียของหุ้นได้ทั้งหมดนะครับแต่ในมุมมองของผมเนี่ยคิดว่าสิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเนี่ยเอาไปต่อยอดไปศึกษาต่อเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเห็นภาพได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะสำหรับใครเนี่ยที่สนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็สามารถลองไปดูไอ้พวกลิงก์ข้างล่างที่ผมทำมาให้ได้นะครับอย่างใน Dime เนี่ยอันนี้ผมก็ไปถามมาให้นะว่าเฮ้ยปีที่แล้วเนี่ยคนที่สมัครไปเนี่ยจะได้หุ้นฟรี ห้าสิบ บาทนะครับซึ่งไปสมัครที่อื่นเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับจะได้เฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ที่เขารับเลือกเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะแต่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะยังได้อยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าเขาก็ต่อแคมเปญให้นะครับอันนี้ก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยสำหรับใครเนี่ยที่เพิ่งมาเจอกันในปี สองพัน พันยี่สิบห้า แล้วก็จะเริ่มลงทุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมาดาวน์โหลดไอ้ลิงก์ Dime ใต้คลิปนี้เนี่ย ก็จะยังได้หุ้นฟรีราคา ห้าสิบ บาทไปอยู่นะครับ คุณอาจจะไปสุ่มได้ McDonald's ได้ Disney ได้ Apple ได้ Microsoft อะไรก็ลองไปลุ้นดวงกันได้ ได้อะไรเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะอ่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ข้อมูลหุ้นเชิงลึกเนี่ย คุณอาจจะไปลองดูพวก Seeking Alpha ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากเสียตังค์เนี่ยก็ลองไปดู Investing Pro ก็ได้ ไอ้ลิงก์ใต้ช่องผมเนี่ยก็จะได้ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปเนี่ย ผมก็จะได้ค่าคอมมาไม่รู้กี่บาทอะร้อยสองร้อยมั้ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบขี้หน้าผมเนี่ย ก็อย่าไปกดไอ้ลิงก์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะอดส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ